ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับกล่องควบคุม ปั๊มน้ำแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ด้านหน้านะครับก็จะ มีพวกปุ่มที่ใช้ควบคุมนะครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับ เป็นตัวเปิดปิดเครื่อง แล้วก็ปุ่มที่เซตนะครับ ก็จะเป็นตัวตั้งค่าเครื่อง กดขึ้นลงนะครับ เพื่อตั้งค่าเครื่อง แล้วก็ปุ่มสวิตช์นะครับ เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดควบคุม แล้วก็ปุ่ม enter เพื่อกดตกลงนะครับ ส่วนหน้าจอไฟ LED ตรงนี้นะครับ ก็ จะขึ้นแสดงผลพวกโค้ด แล้วก็ ระดับโวลต์ของ พลังงานนะครับ ว่าขึ้นอะไรครับ ถ้าแบบโค้ดนะครับ ก็จะขึ้นตัวอย่างโค้ดก็จะมี โค้ดที่ขึ้นบ่อยๆ ก็จะมี PL นะครับ ก็คือ พลังงานไม่เพียงพอนะครับ หรือว่าแสงแดดไม่เพียงพอครับ จะขึ้น PL ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะขึ้นระดับโวลต์ ครับ ระดับโวลต์ของแสงแดดครับ การต่อ ตัวปั๊มเข้ากล่องนะครับ ก็จะต่อตามสีนี้นะครับ ก็จะมีสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ตามภาพนี้ แล้วก็ การต่อแผงเข้าก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ครับ บวกลบอย่าสลับนะครับ ไม่นั้นอาจจะช็อตได้ครับ
โอเค
ก็จะมีประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ
สำหรับเรื่องโค้ดการแสดงหน้าจอนะครับ ก็จะเป็น คราวหน้านะครับ จะมาแนะนำเพราะว่าโค้ดมีเยอะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับ